หุยแบบคนเยอะมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ่ะวิ่งไม่สนใจชาวบ้านชาวเมืองเลยนะลุง พนักงาน เราก็สารแนเนาะได้ยินแบบว่า รถอีกกระทึกคึกโครมเราก็รีบลงมาดู แล้วก็สอบถามชาวบ้านนะคะ ไต้หวันมุงจับใจความได้ว่า อ๋อ มีคนเขาได้กลิ่นไหม้เขาก็เลยโทรแจ้ง แต่สรุปพอมาถึงแล้วอ่ะมันหาต้นตอไม่เจอ อะไรอย่างนี้ สรุปว่าน่าจะเป็น false alarm นะคะ หรือว่าเรื่องเข้าใจผิดนั่นแหละตาคิดว่านะ ไปไปไป แยกย้ายแยกย้าย